สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้จะมาอวดต้นมะม่วง ต้นไม้ ชื่อมงคล ชื่อที่เป็นมงคลเป็น Lunee เลือกเป็นไม้ประดับหน้าบ้านอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ ต้นโชคอนันต์ค่ะ มะม่วงโชคอนันต์ ดูนะคะเพื่อนๆ ติดผล ดกดกมากค่ะ เฉพาะ เฉพาะกิ่งนี้นะคะ ประมาณยี่สิบลูก แต่เขาอยู่ข้างใน ลูกใหญ่มาก ลูกโตมากค่ะ ลูกใหญ่มาก สมบูรณ์มาก แต่มันอยู่สูง นะคะ <laughs> เสียงไก่ขัน เสียงนกร้องอยู่กับธรรมชาติ เป็น ดูนะคะ ชื่อเป็นมงคล มะม่วงสามฤดูโชคอนันต์ เลือกปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ โชคอนันต์นี่ โชคอนันต์จริงๆนะคะ ให้โชคตลอดปี ดูนะคะเพื่อนๆ ออกลูกให้ผลดก ตลอดปีค่ะ อันนี้ก็คืออีกรุ่นหนึ่ง ได้กินทั้งปีค่ะ นี่นะคะ นี่ก็อีกรุ่นหนึ่ง ดูนะคะเพื่อนๆ ดกมาก กำลังเป็นดอกติดดอกก็มีค่ะ เขาจะติดผลให้ทั้งปีนะคะ ไม่อดไม่อยากจริงๆค่ะ โชคอนันต์จริงๆนะคะ เป็น เรียกว่าเป็นไม้ประดับมงคลเลย เป็นไม้ยืนต้น มะม่วงโชคอนันต์เป็นไม้ยืนต้นแล้วนี้เลือกเป็น ไม้ขุดล้อม มาปลูกนะคะ อ่าเลือกที่อายุสี่ปีมาปลูก พอปลูกปุ๊บเขาก็ติดลูกเลยนะคะ พอเขาตั้งตัวได้เขาก็ติดลูกทันทีเลยค่ะ มีเพื่อนๆหลายคนถามว่าไม้ขุดล้อมคืออะไร ไม้ขุดล้อมก็คือ ไม้ที่เขาปลูก พออายุได้ สักระยะหนึ่งก็ประมาณสามปีอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเริ่มขุดขุดรอบๆต้น แล้วก็ตัดรากแก้วเขาไว้แล้วก็หุ้มด้วย หุ้มด้วยกระสอบ กระสอบปุ๋ย จะมีขั้นตอนวิธีการทำของเขา จะเป็น อาชีพหนึ่งนะคะ การปลูกไม้ขุดล้อมขายเนี่ย เป็นอาชีพสร้างรายได้เลยนะคะ พอเราเลือกไม้ขุดล้อมมาปลูก เขาก็จะ อยู่ที่เราเลือกอายุนะคะ แล้วก็ราคาขายไม้ขุดล้อมก็จะสูงตามอายุค่ะ ยิ่งอายุมาก ก็ยิ่งแพงค่ะ อยู่ที่เราเลือกเนาะ มีความสุขกับสิ่งที่เราเลือกดกมากนะคะ อยู่ข้างในก็เยอะ จะเป็นมะม่วงโชคอนันต์นี่เป็นผลไม้ที่ กินดิบ กินเป็นมะม่วงเปรี้ยว แต่ว่าเปรี้ยวไม่มากนะคะ จะมันก็ไม่มัน จะเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยว แต่เนื้อเขาจะหนา แล้วก็แข็ง แต่ก็ แต่ก็อร่อย ใช้ได้ ใช้ได้ดีทีเดียวค่ะ แล้วก็เอามายำก็อร่อยนะคะ จะเปรี้ยวไม่มาก แต่สุกนี่ก็หวานหอมค่ะ เนื้อแน่นหวานหอม มีสิ่งดีๆ เล็กๆน้อยๆในแต่ละวันมา เล่าสู่กันฟังทุกวัน ขอบพระคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของ Lunee channel ค่ะ สวัสดีค่ะ